ต่างๆอาจจะแตกต่างกันบ้างไม่เป็นไร นะครับธรรมดานะครับอัจฉริยะเขาก็เชียร์ DSi ส่วนผมก็เชียร์ตำรวจภาคหนึ่ง ตำรวจภาคหนึ่งตอนนี้เขาก็มองว่า DSI ไม่มีอำนาจในการที่จะไปออกหมายเรียกออกหนังสืออะไรต่างๆเชิญเขา จะไปสั่งให้เขามาพบอะไรเขาไม่เชื่อหรอกครับ นะครับเขาเปิดตัวบทกฎหมายปรึกษา ตำรวจแล้ว นะครับขั้นตอนคดีแตงโมมันอยู่ในขั้นสืบสวน ในเมื่อมันอยู่ในขั้นสืบสวนมันก็ยังพนักงานสอบสวนของ DSI เขาไม่สามารถที่จะใช้อำนาจตามมาตรา 24 ได้ นะครับไม่ได้ครับนะสำนักงานตำรวจแห่งชาติเขามีฝ่ายกฎหมายเขานะครับเพราะฉะนั้น ถ้า DSI แน่จริงก็ออกหมายจับเลย นะครับใครฝ่าฝืน ทำตามกองเชียร์นะที่นักจัดรายการบางช่องทาง YouTube อะ นักจัดรายการที่เอากฎหมายมานั่งอ่านเนี่ย นะครับนะ เอากฎหมายมานั่งอ่านแต่ไม่ได้จบกฎหมายนะ แต่มานั่งอ่านกฎหมายแล้วก็บอกว่าตัวเองมีความรู้ทางกฎหมายนะบอกเลยนะครับ นะรองผู้การสืบหนึ่งเนี่ยเขาไม่มานะครับถ้าแน่จริง DSI ก็เป็นไง ออกหมายจับดำเนินคดีก็เลยขัดคำสั่งเจ้าพนักงานมาตรา 24 DSI กล้าไหมล่ะนะจับแจ้งความจับเลยติดคุก1 ปี ไม่ปฏิบัติตามมาตรา 24 อ่ะ นะตำรวจเขาก็อ่านกฎหมายเป็นเขาก็บอกว่า ก็ยังไม่ได้รับคดีเลย นะครับนะแค่จะมีเลขสืบสวนเนี่ยจะไปสั่งเขาทำนู่นทำนี่เขาไม่เชื่อหรอกพอเขาไม่เชื่อเนี่ยถ้า DSI แจ๋วจริงนะครับ แจ้งความดำเนินคดีนะฮะท่านรองผู้การภาคหนึ่งรองผู้การสืบ นะครับว่าเขาไม่มาพบเนี่ยกล้าไหมล่ะไปแจ้งเลยว่าเนี่ยขัดคำสั่งจำคุก1 ปีกล้าไหมล่ะเขารออยู่ นะครับตำรวจเขาก็ตีความกฎหมายว่าไม่มีอำนาจ นะครับเพราะคดีแตงโมนี่ก็ยังไม่ได้มีการรับคดีเลย นะครับแค่มีแต่เลขสืบสวนเท่านั้นนะครับ ตำรวจเขาก็ประชุมกันแล้วนะ ว่าไม่สามารถที่จะไปสั่งเขาได้ นะเขาไม่มาหรอก นะถ้าแจ๋วจริง DSI ก็เป็นไงไปแจ้งความจับเขาเลยเขารออยู่ นะครับอันนี้ก็เรียนให้ นะครับแตงโม ไม่น่าจะโดนใบพัดเรืออันนี้ไม่ใช่ประเด็นสำคัญเลย นะครับไม่ใช่ประเด็นสำคัญในคดีแล้วแตงโมจะโดนใบพัดเรือหรือไม่ไม่ใช่ประเด็นสำคัญในคดีนะครับ นะเวลาเราติดตามข้อมูลข่าวสารเนี่ย นะเราเข้าไปดู Google นะครับว่าเขาดำเนินคดีแตงโมอะไรนะ ทนายเดชาในฐานะทนายของผู้เสียหายเนี่ยขออนุญาตบอกนะ เขาดำเนินคดีคนบนเรือเนี่ยคุณแซนกับพวกนะในข้อหาประมาท นะ คำว่าประมาทหมายถึงว่าชักชวนกันลงไปในเรือหลังจากนั้นก็แตงโมก็ตกน้ำแล้วก็เสียชีวิต นะครับเขาไม่สนใจจะโดนใบพัดโดนอะไรต่างนะครับพอตกเรือแล้วก็ตายเพราะอะไรขาดอากาศเรื่องราวมีอยู่แค่นี้ นะส่วนที่แบบมานั่งปั่นกระแส นะปั่นกระแสทุกวันเนี่ยเรียกยอดวิวยอดไลค์เนี่ย นะครับเนี่ยวันๆก็มานั่งปั่นกระแสเนี่ย นะ ไปต่อสู้กันเรื่องอะไร บาดแผลไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือตกหัวเรือท้ายเรือไม่ใช่ประเด็นสำคัญในคดีเลย นะครับประเด็นสำคัญในคดีที่เขาสู้ในศาลเนี่ยศาลจะตัดสิน23พฤษภาเนี่ย เป็นเรื่องของการประมาทหรือไม่เท่านั้น นะไอ้ส่วนที่ว่าเป็นอะไรตายเนี่ยคือขาดอากาศมันจบแล้ว คล้ายๆคดีผู้กำกับโจ้ คดีผู้กำกับโจ้เนี่ย นะครับที่เขาดำเนินคดีคืออะไรครับ นะ เขากำลังตรวจสอบเขาตรวจสอบว่าตกลงว่าผูกคอเสียชีวิต นะหรือว่ามีใครมาผูกคอซึ่งตอนนี้มันจบแล้ว ก็คือเขาผูกคอเองจบ นะแต่คนก็ยังสงสัยเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้มโนโซเชียลกันเข้าไปเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนใครติดตามโซเชียลทำการบ้านเข้า Google พิมพ์คำว่าผูกคอเสียชีวิตมาตรานะการชันสูตรพลิกศพ พอเราไปหาข้อมูลเนี่ยเราจะได้ติดตามข่าวสารอย่างมีสติฉลาด นะครับนะอย่าเป็นคนเชื่อง่ายเพราะประเทศเราเนี่ยเขาสำรวจแล้วเชื่อคนง่าย จึงทำให้โดนมิจฉาชีพหลอกจำนวนมากเพราะนั้นก็อย่าไปหลงเชื่ออะไร นะฟังกฎหมายก็มาฟังกับทนาย ไม่ใช่ไปฟังนักจัดรายการจบด้านอื่นมาสอนกฎหมาย นะครับเวลาเราจะไปหาหมอก็หาหมอจริงอย่าไปหาหมอปลอม นะ เวลาคุยกับทนายก็ต้องทนายจริงไม่ทนายปลอมตอนนี้ทนายปลอมเกลื่อนเยอะ ทะแนะทะเนะเยอะแยะมากมาย นะครับนะเป็นผู้ดำเนินรายการเป็นนักข่าวไม่ใช่ทนายไม่ใช่นักกฎหมาย นะครับฟังกฎหมายก็ต้องฟังพี่เดย์อย่างเงี้ยเป็นคนให้ความรู้นะครับ นะ นะครับนะเข้าใจนะ รออีก6 ปีมีหลักฐาน แตงโมตกน้ำตายไป 3-4 ปีมันจะไปหาหลักฐานอะไรเลอะเทอะเฟอะฟะ อย่าไปหลงเชื่อ นะครับคดีแตงโมนี่ไม่มีอะไรจะจับใครอะไรไม่ได้หรอกเชื่อผมนี่ สุดท้ายก็ฟ้าน้ำเหลว ทุกวันนี้ก็นำเสนอข่าวรายวันแค่นั้นไม่มีอะไรละ หลายๆคนก็มองว่ากลบข่าวรัฐบาลหรือเปล่าปัญหาเศรษฐกิจข้าวของแพงตอนนี้ข้าวของแพง ค่าแรงถูกทำมาหากินยากเศรษฐกิจหนัก เป็นไงบ้างพิมพ์เข้ามาดิข้าวของแพงไหมครับ นะครับนะครับ นะข้าวของแพงมาก จะทำยังไงจะแก้ปัญหาไงอันนี้เรื่องใหญ่ นะครับพี่น้องครับนะเราทุกควรจะสนใจว่าเราจะทำยังไงกันเพราะข้าวของแพงเนี่ย นะครับแพงไหมครับแพงมากของขึ้นราคาตะกี้ไปซื้อมะม่วง นะครับร้าน FC อะไรแม่ออนน่ะอยู่ตรงข้ามกับเขตคลองสามวา นะเจ้าของร้านก็เป็น FC ทนายคลายทุกข์ก็บอกโอ้โหข้าวเหนียวก็แพงน้ำตาลก็แพงกะทิแพงมะม่วงแพงแพงทุกอย่าง แต่ไม่สามารถขายในราคาแพงได้เพราะคนจะไม่ซื้อ ไปซื้อมะม่วงมา3 ลูกข้าวเหนียวมา3 กล่อง ผมกล่องหนึ่งลูกชายกล่องหนึ่ง แม่ผมกล่องหนึ่งแล้วก็ มะม่วง3 ลูก ให้คุณแม่ผมอายุจะ90แล้ว นะครับก็ประมาณ317 บาทเขาก็เอามาส่งในรถเขาเป็น FC เขาบอกมันแพงไปหมด นะครับ รัฐมนตรีในรัฐบาลเพื่อไทยก็หายหัวไปไหนนายกอิงไม่เดินตลาดดูบ้างนะครับ ไปเดินดูไปดูประชาชนมันลำบากเนี่ยตอนนี้เศรษฐกิจเนี่ยหนักเลย นะครับของแพงมากมากเลยครับทุกอย่าง นะครับแม่คงแม่ค้าร้านก๋วยเตี๋ยวร้านข้าวมันไก่ ร้านส้มตรงส้มตำ นะครับของแพง ของแพงไม่พอไม่มีคนมากินด้วย นะครับจะเลิกกินกาแฟแล้วครับกาแฟแพงกว่าข้าวเนี่ยถูกต้องครับ นะครับค่าแรงคนไทยก็ถูก เพราะจ้างคนต่างด้าว นะครับนะถูกต้องครับเพราะต่อไปนี่ก็ตะกี้ดูข่าวนะฮะ ข่าวเมื่อกี้เขาบอกว่าที่ดินที่แกลงที่จังหวัดระยอง ราคาที่ดิน เพิ่มขึ้นเกือบ 100% นะครับที่อำเภอแกลงนะครับราคาที่ดินนะเพิ่มขึ้น 92% ในทุกทำเลของพื้นที่ EEC ทุนจีนดันราคาที่ดินเปล่าในชลบุรี นะครับ พุ่งมากสุดใน3จังหวัดทางภาคตะวันออกเพราะฉะนั้นจังหวัดที่เจริญเนี่ย ที่ดินต่างๆก็จะกลายเป็นของทุนจีนหมดเรียบร้อย นะครับประเทศเราก็จะเต็มไปด้วยคนจีนทั้งประเทศต่อไปก็จะมีแต่ภาษาจีน ถ้าเราอยู่ประเทศไทยถ้าเราพูดภาษาจีนไม่ได้ต่อไปจะติดต่อการค้าลำบาก นะครับนี่เป็นรายงานจาก ธนาคารอาคารสงเคราะห์ นะครับรายงานวันนี้ครับ15 มีนาคมครับ เศรษฐีใหม่ที่ดินเปล่าเมืองแกลงระยองพุ่ง นะราคาทะยาน 92% สูงสุดในพื้นที่3จังหวัดตะวันออกสวนทางราคาที่ดินเปล่าพนัสนิคมแผ่วสุด ชลบุรียังยืนหนึ่งจังหวัดที่มีที่ดินเปล่า ราคาสูงสุดใน EEC เอกชนจีนซื้อหมด เพราะฉะนั้น พื้นที่เศรษฐกิจก็จะกลายเป็นของคนจีนคนไทยก็จะกลายเป็นลูกจ้าง บางคนก็บอกว่ากลายเป็นขี้ข้า นะครับอันนี้ก็เพราะฉะนั้นติดตามข่าวสารจากพี่เดชจะรู้เลยครับ มันแพงบอกน้ำมันพืชขวดละ60แพงมากนี่ครับแพงทุกอย่างที่ดินก็แพงอะไรก็แพงก็อย่างที่บอกอะต่อไปคนไทยไม่มีบ้านอยู่ ผมโชคดียังมีบ้านอยู่มีแฟลตมีคอนโดมีสำนักงานเป็นของตัวเอง นะชีวิตผมก็ไม่ลำบากหนี้สินก็ไม่มี หาเท่าไหร่ก็กินแค่นั้น นะครับนะครับใครติดตามรายการอาจารย์เดแล้วดีชอบก็ส่งไวน์มาหน่อย ค้าขายเงียบนะคะ อยู่จันทบุรีสวนทุเรียนทุนจีน 100% เห็นนะ คือเดี๋ยวนี้อะไรๆต่างๆต้องตื่นตัวนะถ้าเรายังช้าหมดจบแล้ว นะครับถ้าจะให้ดีก็คือคนจีนคนไทยก็ต้องผสมพันธุ์กัน นะได้ผัวได้เมียคนจีนผัวไทยเมียจีนอะไรเงี้ย นะนะครับถ้ามันผสมพันธุ์กันเนี่ยมันก็ทำให้คนไทยคนจีนเป็นพวกเดียวกัน ถ้าแบบนี้ก็ดีนะครับ เพื่อได้เงินจากคนจีนมา คนจีนได้เมียคนไทยคนไทยได้ผัวจีนอะไรเงี้ย นะเมียไทยผัวจีนเมียจีนผัวไทยผมว่างี้ดีนะผสมพันธุ์กันอย่างนี้ นะครับต่อไปคนไทยก็จะเก่งนะพูดภาษาจีนได้ นะครับ เมียจีนผัวไทยดีดีดี นะครับของแพงทุกอย่างกฎหมายประเทศไทยไม่ศักดิ์สิทธิ์ใช่หรือไม่ถูกต้องครับคนรวยไม่ต้องติดคุก ผมไปออกรายการคุณเลฮะ ไทยรัฐทอล์กไปลองช่วยดูนะครับ ไทยรัฐทอล์กคุณเลสัมภาษณ์พี่เด ผมก็บอกทุกวันนี้นะแม่งเงินซื้อได้หมดอยู่ประเทศไทยเงินซื้อได้คนสีเทาเต็มบ้านเต็มเมือง มีคดีความแม่งก็ไปหาทนายและหาทนาย นะครับใครรู้จักผู้กำกับรู้จักอัยการวิ่งเต้นได้ คือทุกวันนี้มันเน้นเรื่องการวิ่งเต้น ลูกความมาจ้างเนี่ยมันถามเนี่ยมีเส้นไหมรู้จักใครไหมทำไงจบในชั้นตำรวจ จบข้างโรงพักไหมโดนจับ พอตำรวจจับปุ๊บจ่ายใต้โต๊ะไม่เจอด่านปุ๊บ จบศาลเตี้ยได้ไหมเจอปืนเมาเมาไม่ต้องไปขึ้นศาลได้ไหม นะครับเดี๋ยวนี้มัน อะไรๆก็ต้องใช้เส้นมันสกปรกไปหมดครับพี่น้องครับ นะครับนอนคุกแค่2 วันก็จบผู้กำกับโจ้มีเงินยังเจอแบบนี้มันเงินหมดสิ ถ้ามีเงินไม่เจอแล้วเพราะผู้กำกับโจ้ก็ตังหมดอ่ะ อัจฉริยะยังบอกเลยว่าตังหมดตังหมดมันก็หมดเพื่อนหมดเส้นหมดบารมีอ่ะ เพราะนั้นเก็บตังค์ไว้เยอะ เก็บตังค์ไว้เยอะเก็บเองไม่ให้เมียเก็บเมียเก็บก็เก็บเองอ่ะ นะครับเล่าให้ฟังหน่อยเมียใครโหดบ้าง สบายสบายยามเย็นวันเสาร์ นะครับจุกรูครับพระรามสอง พระรามสองตอนนี้เหนื่อยเลยเหนื่อยนะครับเนี่ยสะพานถล่ม เห็นบอกอุปนายกสมาคมวิศวกรรมสถานเขาบอกว่า นะครับเขาบอกว่าอะไรครับเขาบอกว่าไอ้สะพานถล่มเนี่ยมันเกิดจากเหตุสุดวิสัย นะครับเหตุสุดวิสัยหมายถึงอะไรบางคนเขาบอกเฮ้ยเหตุสุดวิสัยสะพานถล่มนะ